สวัสดีครับ พบกับ Huawei FreeBuds Pro 2 นะครับ หูฟังไร้สายตัวท็อปจากทาง Huawei ตัวนี้อัปเกรดสเปคจากรุ่นแรกเยอะมากๆนะครับ ทั้งฮาร์ดแวร์ลูกเล่น รวมถึง Co-Engineering กับ Devialet ด้วยนะครับ เช่นเดียวกับลำโพงเนาะ อุปกรณ์ในกล่องเขามีตลับชาร์จให้นะครับ คู่มือการใช้งานสาย ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็จุกยาง สาม ไซส์ก็คือ S M แล้วก็ L นะครับ ตลับชาร์จเหมือนกับรุ่นแรกเลยนะครับ ขนาดเนี่ยเท่ากันนะครับ แต่จะมีสีใหม่ก็คือ Silver Blue นะ แล้วก็มีพอร์ตเชื่อมต่อ Type C ปุ่ม Connect Bluetooth อะไรต่างๆนะครับ ก็แน่นอนว่าขนาดไซส์เนี่ยผมว่าพกพาง่ายดีนะครับ ก็ลองพกพาใส่กระเป๋าอะไรต่างๆ ก็ใช้งานได้ดีครับ สะดวกดีเหมือนกัน เปิดมาก็จะเจอกับหูฟังด้านในนะครับ ที่สำคัญคือเขารองรับการชาร์จไร้สายผ่านแท่นหรือ Reverse Charging บนมือถือด้วยนะ ตัวบอดี้เนี่ยเหมือนกับรุ่นก่อนเช่นกันนะครับ จะเป็นก้านสั้นอย่างที่เห็นนะ มีสีใหม่ก็คือ Silver Blue มีเซ็นเซอร์รอบตัวนะครับ driver สองตัว แล้วก็การเชื่อมต่อต่างๆ ก็เหมือนเดิม สามารถเปลี่ยนจุกได้ สาม ไซส์อย่างที่บอกไปนะครับ ต้องลองทดสอบดู สวมใส่สบายนะครับ น้ำหนักเบา แล้วก็สามารถใส่ออกกำลังกายได้ด้วย เพราะว่าเขากันน้ำ ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับ ก็สามารถออกกำลังกายได้ เชื่อมต่อผ่านแอปเดิมนะครับคือ เอ ไอ Life นะครับ รองรับทั้ง Android กับ iOS รองรับ Dual Connection นะคือสับรางมือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์เนี่ยง่ายมากๆนะครับเขาจะเก็บโปรไฟล์ไว้ แล้วก็มีระบบ เอ็น ซี สามระดับนะครับ สูงสุด สี่สิบเจ็ด เดซิเบลนะครับ อันนี้ดีมากๆ ผมชอบมาก แล้วก็มี Equalizer นะครับ ทั้ง Devialet Effect นะครับ มี Bass Treble Vocal นะครับ และถ้าไม่ชอบคุณ custom เองได้เลยนะครับ ปรับตามใจอยากจะได้ย่านไหน ย่านไหนเนี่ยสามารถปรับเองได้เลยนะครับ แล้วก็มี Hi-Res Wireless Audio ด้วยนะครับ อันนี้สำคัญ แต่ device เชื่อมต่อต้องรองรับ Hi-Res ด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้สามารถตั้งค่า Gesture Control ได้นะครับ จะเป็นแตะค้างแตะเฉยๆนะครับ เพื่อหยุดเล่นเพลงอะไรอย่างเงี้ย สามารถตั้งค่าได้เลยนะครับ อันนี้ลองไปฝึกใช้นะครับ ผมว่าสะดวกมากๆ และที่ผมเซอร์ไพรส์มากๆ คือตัวนี้รันบน HarmonyOS ด้วยนะครับ กดอัปเดตมาจะขึ้นแบบนี้เลย เออ มันก็น่าสนใจนะครับ คือไม่ได้อยู่บนมือถืออย่างเดียวเนาะ สำหรับ Huawei FreeBuds Pro 2 ก็เป็นหูฟังตัวท็อปที่ไม่ผิดหวังนะครับ คือจ่าย หกพัน กว่าบาทเนี่ยได้ทุกอย่างเลย แล้วผมฟังพวก อาร์ แอนด์ บี Pop Rock อะไรต่างๆเนี่ย คือมันเข้ากับ Devialet พอดีนะครับ ก็ราคาก็อยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ วางจำหน่าย หก สิงหาคม เปิดจองแล้ววันนี้นะครับ ของแถมก็ตามภาพเลย สวัสดีครับ